สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ จากที่เห็นเนี่ย ตอนนี้เกลอยู่กับ อยู่ในกรงของน้องหมาที่บ้านนะคะ ก็วันนี้จะมาพามาแนะนำตัวว่า มี ชื่ออะไรกันบ้าง มีกี่ตัวนะคะ ก็นี่เลยตัวแรก ตัวแรกนี่น้องชื่อ ยูรินะคะ เห็นไหม เป็นตัวเมียนะคะ น่ารักไหม โอ้ย เล่นอะไรกันอยู่ข้างหลัง นี่ยูริ เห็นไหม ดูใกล้ๆ ทางนี้ หนูชื่อยูริค่ะ ใช่ไหมคะ อายุสองเดือนแล้วค่ะ อ่า ตัวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ โมจินะคะ เป็นตัวเมียเหมือนกัน ชื่อโมจินะคะ นี่อ่ะ ดูดูดูอ่ะอยากเล่น อยากเล่น อยากเล่น อะไรโมจิลูก โอ๊ย นี่นะ โมจิกับยูริ ก็ จะเป็น นี่เลย ชิโร่นะคะ เป็นเพศผู้นะ น้องชื่อชิโร่นะคะ นี่ <laughs> ตัวนี้จะเรียบร้อยสุดเลย เนี่ย นิ่งมาก นะ ชิโร่นะ นี่ ชิโร่ สีขาวจั่วเลย สองเดือนหมดเลยนะคะ สามตัวนี้ ชิโร่เป็นตัวที่เรียบร้อยที่สุดเลย นี่ นิ่งมาก แต่สองสาวนี่ซนสุดๆ สองสาวซนมาก ผมชื่อชิโร่ค่ะ เอ่อ ยูริกับโมจิเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเกลได้ สิบสามวันแล้วนะคะ ส่วนชิโร่เนี่ยเพิ่งไปรับมาเมื่อวานนะคะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจที่จะเลี้ยงแค่สองตัว เพราะว่าเป็นชายกับหญิง แต่ทีนี้เหมือนตอนที่เราไปรับโมจิค่ะ แล้วยูริมันทำท่าแบบว่าอยากมาอยู่ด้วย ก็เลยได้ยูริมาด้วยอีกหนึ่งตัว ก็เลยเป็นสามตัวแทนนะคะ เพราะว่าความตั้งใจแรกเนี่ยจะเลี้ยงแค่สองตัว ตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นสามตัว ก็เลยซนหนักเลย ตอนนี้
เนี่ยมีตัวนึง
นี
เจอ่นี่ตัว
นี่นะคะ สามตัวนี้ เนี่ยมันชอบกัดกัน ชอบเล่นกันนะคะ สองสาวนี่ซนมาก แต่ว่าตัวหนุ่มหนุ่มน้อยนี่น่ารักมาก ค่ะ ก็นี่นะคะ เราจะเลี้ยงกันเป็น เลี้ยงกันเป็นคอกที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือคอกใครคอกมันเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับมันมาอยู่ด้วยกันตอนที่มันนอนเนี่ย มันจะตีกันแล้วมันจะไม่ได้นอนนะคะ เหมือนมันจะเล่นกันมากกว่า แล้วก็จะเสียงดังไม่ได้นอนกันเลย แล้วก็จะเหนื่อย เราก็จะมีจัดมุมสันทนาการไว้ให้น้องๆเล่นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ให้ด้านท้ายคลิป ว่ามุมสันทนาการของที่บ้านเกลเนี่ยเป็นยังไงเวลาที่ปล่อยให้น้องๆเนี่ยเขามาเล่นด้วยกันนะคะ เราไม่ได้ขังอยู่ในคอกเนี้ยตลอดเวลานะ เราก็จะมีเวลาที่เราจะปล่อยน้องออกไปวิ่งเล่นกับ เอ่อเพื่อนๆเนาะ เพราะเราเลี้ยงสามตัวเราก็ให้น้องไปเข้าสังคมไปมีเพื่อนมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนกินข้าวกับตอนนอนเนี่ย เราก็จะเอาน้องมาเข้าคอกนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยเป็นคอกของเขาเวลากินต้องกินเป็นที่ ต้องฉี่เป็นที่ ต้องขับถ่ายเป็นที่ แล้วก็ต้องนอนเป็นที่นะคะ ตอนเล่นก็เราก็จะกำหนดเวลาเล่นไว้อย่างชัดเจนว่า จะต้องเล่นตอนไหน เล่นเวลาไหนในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการมาแปรงฟัน แล้วก็ผัดขน เช็ดขน แปรงขน เพื่อให้น้องเนี่ยเคยชินกับการทำแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในคลิปหน้าเนาะ วันนี้เกลก็จะมาแนะนำบรรดาลูกๆเกลให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ชิโร่บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย <laughs> ชิโร่นิ่งมากเลยนะคะเนี่ย บ๊ายบาย อันนี้นะคะยูรินะคะ นี่
อ้าวยังไม่จบอีก
น้องยูรินะคะ นี่ยูริยูริ นี่นะคะน้องโมจิของเรานะคะโมจิ นี่ สองเดือนนะคะ โมจิเป็นสาวน้อยสาวหวาน นะ โมจินะคะ นี่โมจิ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  ฮะโมจิอะไรลูก <laughs>